ไปไหนเอ้าตัวอะไรเอ้า
มีฉลามหรือเปล่า มีฉลามหรือเปล่า มีเวลวานเปล่า มีเวลวานหรือเปล่า
ไปจับกระจกเขาล้ม
โอ้
แล้ววิ่งมาแล้ว
164 บาท
<laughs> พี่เขาถ่ายรูปอยู่ลูกมานี่เร็ว เย็นไหมลูก เจ็บหัวเข่าไหม
มันไม่ใช่ทรายทะเล
ใช่เหรอแม่ถ่ายวิดีโออยู่
ไม่ต้องเอาแล้วของเล่น เล่นอย่างเดียวพอ
<laughs>
เจ็บเปล่า
เจ็บไหมครับ
เจ็บหรือเปล่า
เดินเบาๆลูกเดินช้าๆ หัวเข่าลง
ระวัง เร็วมานี่เร็ว
น้ำมันไม่เค็มใช่ไหมลูก
ทรายเข้าป่ะ ทรายเข้าหรือเปล่า
โอ้โหเดินสี่ขา เล่นตรงนี้ลูก
Stop. Stop. โอเค